ไอซ์แลนด์เกาะปีศาจเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของวอนมีโฮทายาทกลุ่มธุรกิจแทฮันผู้ตกเป็นข่าวฉาวจากสงครามธุรกิจภายในตระกูลเพื่อเรียกความมั่นใจรับจากนักลงทุนและก็ฟื้นฟูภาพลักษณ์ที่ดีกลับมาให้กับบริษัทเธอจึงถูกส่งตัวไปทำงานเป็นครูสอนจริยธรรมครับที่ทำนาดินแดนลึกลับที่ตั้งอยู่ในเกาะเซจูโดยการมาถึงของวอนมีโฮในครั้งนี้ได้มีการปลุกให้เหล่าปีศาจโลกีให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งและพวกมันก็ตามล่าเธออย่างไม่ลดละด้วยเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่มันก็ไม่มีใครรู้โดยรางร้ายครับที่มุ่งโจมตียังทำให้เธอนั้นได้ค้นพบชะตากรรมในอดีตที่ได้ถูกลบเลือนไปจากความทรงจำสวัสดีครับผม Marble ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Amazon Prime อย่างเรื่อง Islands ใน อี พี ที่ หนึ่ง และ สอง กันแล้วครับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลงและมีโฆษณาขึ้นมาคั่นผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สองร้อยเก้า บาทครับเมื่อสมัครแล้วจะได้รับชมสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลยติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าสนใจแอดมาได้เลยครับที่แอดไลน์ แอด Marble ร้านนี้แอดมินเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยหรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหนังได้เปิดเรื่องมาที่ทำนาเกาะอันแสนสงบในแผ่นดินที่ในตอนนี้นั้นก็ไม่สงบเหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะว่าเทพทั้งหลายนั้นต้องการยับยั้งปีศาจร้ายไม่ให้ออกมาจากประตูนรกโดยรูปปั้นหินที่มีชื่อว่าทหารือบังจำนวนสี่หกตัวครับมาผนึกประตูนรกนั้นเอาไว้ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่นิยายปารัมปาราของเกาะทำนาก็เพียงเท่านั้นโดยคู่แต่งงานหนึ่งครับได้เดินทางมาถ่ายรูปที่เกาะแห่งนี้และได้เจอเข้ากับรูปปั้นหินนั้นเข้าซึ่งในตอนนั้นเองครับก็มีใครบางคนแอบยืนมองพวกเขาอยู่ห่างในสภาพที่ไม่ได้ดูเอาเสียเลยก่อนที่รูปปั้นหินพวกนั้นครับค่อยๆพังทลายลงดินไปและมีควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากรูพวกนั้นพร้อมกับสัตว์ประหลาดรูปร่างหน้าตาเหมือนกับหนอนตัวหนึ่งซึ่งเมื่อช่างภาพได้เห็นมันครับเขาก็เหยียบมันจนเละไปและเมื่อเจ้าบ่าวที่โดนควันดำพุ่งใส่ร่างกายเนี่ยเขาในตอนนั้นก็กลายร่างกายเป็นปีศาจขย้ำช่างภาพคนนั้นจนเดี้ยงคาที่และมีชายปริศนาอีกคนหนึ่งจัดการปราบปีศาจสองคู่นั้นเอาไว้ในพริบตาเดียวเช่นกันแล้วบาทหลวงกลุ่มหนึ่งครับก็ได้พบความผิดปกติของรูปภาพโบราณที่มีลักษณะสีแดงคล้ายๆกับเลือดปรากฏบนภาพจึงได้มีการเรียกตัวบาทหลวงอีกคนครับที่มีชื่อว่าบาทหลวงโยฮันที่เขากำลังปราบปรามปีศาจที่เข้าสิงมนุษย์คนหนึ่งอยู่โดยท่าทางชิวๆแถมยังฟังเพลงไปด้วยซึ่งมีภาพลักษณ์ครับแตกต่างจากบาทหลวงคนอื่นอย่างลิบลับเลยก็ว่าได้และเมื่อบาทหลวงโยฮันได้เห็นรูปภาพผิดปกตินั่นบาทหลวงอีกคนครับก็อธิบายว่าเมื่อนานมาแล้วเนี่ยโลกเคยถูกครอบงำด้วยปีศาจและผู้หญิงในรูปนี้ก็เป็นความหวังเดียวครับจะช่วยผู้คนให้รอดมาได้แต่น่าเศร้าที่เธอนั้นทำภารกิจไม่สำเร็จและจำต้องลาจากโลกนี้ไปโดยมีชายชุดดำครับได้สังหารเธอไป และชายคนนั้นเองก็ยังไม่ตาย ในตอนนี้ยังมีชีวิตสุขสบายราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นบนเกาะทำนา ซึ่งมีทางเดียวจะช่วยชีวิตของมนุษย์ได้อีกครั้งก็คือ ผู้หญิงคนนั้นครับต้องมาเกิดใหม่ และจะมีโชคชะตาอะไรบางอย่างนำพาเธอครับไปที่เกาะนั้นจนได้ โดยบาทหลวงโยฮันนั้นจะต้องไปที่เกาะเพื่อช่วยหญิงสาวปริศนาคนนั้น เพื่อเริ่มต้นการกอบกู้โลกจากปีศาจให้ได้เลย ก่อนที่ภาพเราจะตัดไปที่วอนมีโฮทายาทของแทฮันกรุ๊ปเจ้าของธุรกิจโรงแรมยักษ์ใหญ่ของเกาหลี โดยเธอครับสามารถรับมือต่อหน้าสื่อได้อย่างดี แม้จะถูกโจมตีจากนักข่าวเป็นระยะ โดยอาสาวของมีโฮเนี่ยก็เป็นเจ้าของโรงแรมตัวจริงครับ ไม่พอใจมากๆ ที่เพิ่งจะรู้เรื่องโรงแรมของตนผ่านสื่อ ซึ่งมีโฮก็ได้ให้คำตอบกับคุณอาไปว่า ปีที่แล้วครับอัตราการเติบโตของโรงแรมเราเนี่ยติดลบ และปีนี้ติดลบยิ่งหนักไปอีก อันดับโรงแรมในประเทศของเราครับก็หล่นไปอยู่ที่ห้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเธอเองครับไม่อยากปล่อยให้เป็นแบบนั้นอีกต่อไป มันก็เลยทำให้อาสาวของมีโฮนั้นไม่ค่อยพอใจมากๆ ที่หลานสาวครับมายุ่งในเรื่องไม่ใช่เรื่อง แต่มีโฮก็ได้บอกกับคุณอาไปตามตรง ว่าเธอเป็นลูกสาวทายาทเพียงคนเดียวของประธานวอนแทฮัน ซึ่งเธอครับจะสืบธุรกิจนี้ต่อ นี่ยิ่งตอกย้ำอาสาวครับให้ไม่พอใจมากขึ้นไปอีก และไม่ต้องการให้โรงแรมนั้นตกเป็นของมีโฮทั้งนั้น จนทำให้ทั้งสองคนครับมีปากเสียงซึ่งกันและกัน เรื่องการสืบทอดธุรกิจ จนเมื่อมีโฮครับได้นั่งรถออกมา เธอก็ถูกชายปริศนาร่างยักษ์นั้นขับรถปาดหน้า และตรงดิ่งเข้ามาหาเรื่องเธอกับคนขับรถ จนมีโฮเองก็ไม่พอใจ จัดการทุ่มชายคนนั้นครับที่มีขนาดร่างใหญ่จนล้มลงไปนอนกองกับพื้น โดยมีชายคนนั้นแอบถ่ายทุกเหตุการณ์อยู่ห่างๆ ราวกับว่านี่นั้นเป็นแผนการของพวกมันที่ตั้งใจสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาอะไรแบบนั้น แล้วเช้าวันต่อมาครับข่าวของเธอนั้นก็ออกไปทั่วทั้งทางลบว่ามีโฮทำร้ายร่างกายชาวบ้าน จนเธอเองครับก็ถูกสังคมประณามอย่างหนัก จนมันก็กระทบต่อธุรกิจของเธอ โดยแผนการนี้ก็เป็นแผนการของอาสาวของเธอนั่นแหละ ที่วางแผนครับในการปัดมีโฮตกจากการสืบทอดตำแหน่งนั่นเอง และเมื่อคุณพ่อของมีโฮรู้ข่าวนี้เข้าเนี่ยเขาก็ไม่พอใจมากๆ ที่ธุรกิจของตนครับเสียหายอย่างหนักจากการที่ลูกสาวไปก่อเรื่องมา และคุณพ่อเองก็ไม่อยากให้ครอบครัวครับแย่งสิทธิ์ในการบริหารบริษัทกันเอง เขาเลยมีคำสั่งให้มีโฮนั้นไปเก็บตัวในที่อื่นจนกว่าเรื่องจะเงียบก่อน แล้วเรื่องการสืบทอดเนี่ยค่อยว่ากัน โดยการส่งเธอไปครับเป็นครูอาสาที่โรงเรียนบนเกาะทำนา และเมื่อนางเอกเดินทางมาถึงที่ทำนาเนี่ยก็ได้มีนิมิตครับของหญิงสาวแก่คนหนึ่งปรากฏขึ้นมา พร้อมกับเจอปีศาจเจ้าสาวรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ โดยมันก็วิ่งไล่ตามเธออย่างไม่ลดละครับ จนมีโฮเองต้องหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในรถกระบะ แต่แล้วครับชายปริศนาคนเดิมก็ได้เข้ามาช่วยมีโฮจากปีศาจตนนั้น เอาชนะมันมาได้อย่างชิวๆ และเมื่อชายคนนั้นครับได้เจอเข้ากับมีโฮ เขาก็มองหน้าเธอครับราวกับว่าทั้งสองคนนั้นเคยรู้จักกันมาก่อน ก่อนที่นางเอกในตอนนั้นจะสลบไป มีโฮครับตื่นขึ้นมาในบ้านพักของตนในเกาะทำนา โดยผู้ช่วยก็ได้บอกกับเธอไปว่านางเอกนั้นสลบอยู่บนลานจอดรถเพียงแค่คนเดียวครับ ไม่มีใครเจอปีศาจชุดแต่งงานอะไรทั้งนั้น หรือว่าชายชุดดำที่เพิ่งมาช่วยเธอเลย ตัดกลับมาที่ทางฝั่งชายชุดดำในตอนนี้กันบ้าง โดยเขาเองครับก็มาหาหญิงแก่ปริศนาเหมือนกับในนิมิตของนางเอก โดยหญิงแก่ก็รู้ในทันทีครับว่าเธอคนนั้นมาที่นี่แล้วใช่ไหม โดยชายชุดดำครับก็จำมีโฮได้ตั้งแต่แรกเห็น เพราะว่าเขารู้จักเธอมาตั้งแต่ในอดีตชาติ และในตอนนี้ครับปีศาจกำลังหมายหัวมีโฮเพราะเหตุผลอะไรบางอย่าง แล้วเหตุการณ์บนเกาะทำนาในอดีตนั้นก็ย้อนกลับมา ในช่วงเวลานั้นครับชายปริศนาคนนี้เป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากการที่หมู่บ้านของเขาถูกปีศาจโลกีโจมตี ซึ่งมันก็น่าแปลกมากๆที่เขารอดมาได้เพียงแค่คนเดียวแน่นอนครับว่าเขาถูกวางตัวให้กลายเป็นผู้สังหารปีศาจมาตั้งแต่ยังเล็กด้วยความไม่มีทางเลือกมากนักเด็กชายเลยถูกฝึกครับให้กลายเป็นผู้สังหารปีศาจตั้งแต่ตัวนั้นเป็นต้นมาโดยมีเด็กหนุ่มร่วมชะตากรรมอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งพวกเขาก็ถูกฝึกครับให้สังหารปีศาจโลกีเช่นกันโดยที่เกาะทำนาแห่งนี้ครับได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผนึกกำลังต่อต้านกับสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายไม่ให้พวกมันออกไปสู่โลกภายนอกหนุ่มพวกนี้ก็เลยกลายเป็นความหวังเดียวที่จะฝึกปรือพวกเขาครับให้เก่งกาจในการจัดการกับพวกมันให้ได้เลยโดยชายแก่ผู้ฝึกนั้นก็ได้นำเลือดของปีศาจโลกีผสมเข้าไปในร่างหนุ่มแต่ละคนครับจนพวกเขานั้นก็มีสายเลือดของปีศาจอยู่ในร่างกายแต่ไม่ได้กลายเป็นปีศาจจริงๆนะครับโดยการกระทำในครั้งนี้มีเพียงแค่หนุ่มสองคนที่รอดชีวิตมาจากการทนเลือดปีศาจได้และถูกวางตัวครับในฐานะของผู้สังหารปีศาจหลังจากนี้เป็นต้นไปโดยชายปริศนาชุดดำที่เห็นในตอนต้นเรื่องนั้นก็มีชื่อว่าพานส่วนอีกคนหนึ่งครับก็มีชื่อว่าคุงทันมันก็เลยเปลี่ยนให้สองคนนี้นั้นได้กลายเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจและพวกเขาครับต้องทิ้งความรู้สึกในฐานะมนุษย์ทิ้งไปและกลายเป็นเครื่องจักรสังหารอย่างเต็มรูปแบบทั้งสองคนนี้ถูกฝึกฝนอย่างหนักจนพานเองก็ล้มลงครับและมีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวอนจองเข้ามาเห็นเขาเข้าแบบพอดีซึ่งวอนจองในช่วงเวลานั้นก็คือวอนมีโฮในปัจจุบันนั่นเองและในวันนี้ครับมีโฮก็ต้องมีสอนนักเรียนที่โรงเรียนทำนาซึ่งคุณครูแต่ละคนเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยสบอารมณ์กับมีโฮสักเท่าไหร่เพราะเห็นข่าวเธอเหมือนกันครับที่เป็นนักเลงจากในข่าวจนเธอเองก็ถูกครูคนหนึ่งครับมัดมือชกบีบให้เธอกลายเป็นครูแนะแนวอย่างไม่มีทางเลือกซึ่งในห้องแนะแนวนั้นก็เก่ามากๆครับไม่มีครูอยู่ที่นี่มานานมากแล้วก่อนที่ครูสาวคนหนึ่งครับจะเข้ามาหามีโฮด้วยท่าทางหาเรื่องแต่ในความจริงแล้วทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทกันซะแบบนั้นแล้วมีโฮก็ได้รับข่าวครับเรื่องที่ว่าอาสาวของเธอได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานมูลนิธิมันก็เลยทำให้เธอไม่ค่อยพอใจมากๆที่อาสาวครับจงใจแย่งตำแหน่งนั้นตอนที่เธอไม่อยู่ซึ่งเธอเองก็ได้เอาข้อมูลที่คนไปสืบเรื่องของชายสองคนเนี่ยที่เคยมาหาเรื่องเธอก่อนครับซึ่งผลก็ปรากฏว่าเรื่องนั้นคนที่จ้างชายสองคนนั้นก็คือเลขาคนสนิทของเธอเองนั่นแหละมีโฮก็เลยบอกว่าเธอเกลียดครอบครัวเธอครับที่แข่งแย่งชิงดีกันมากๆแต่เธอเองก็เห็นว่าเลขาคนสนิทกับคุณลุงของเธอนั้นเป็นครอบครัวมันก็เลยทำให้เธอค่อนข้างเสียใจมากๆเลยโดยเลขาคนสนิทคนนี้ครับก็ได้บอกกับมีโฮไปตามตรงว่าเขาไม่เคยทรยศนางเอกนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนของพวกนั้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่มันแค่จุดเริ่มต้นและคนพวกนั้นครับจะทำทุกอย่างเพื่อฉุดลงเธอมาให้ได้แล้วเธอครับก็ให้รถกับเลขาแล้วเดินหนีไปในทันทีโดยหลังจากที่มีโฮออกมาแล้วเนี่ยเลขาครับก็ถูกควันดำสีดำพวยพุ่งเข้ามาจนร่างกายของเขาก็กลายเป็นปีศาจในทันทีซึ่งมีโฮในตอนนั้นก็ไม่รอช้าครับจัดการโทรขอให้ลุงนั้นเอารถมารับเธอหน่อยแต่ในระหว่างนั้นครับนางเอกก็ถูกเลขาคนสนิทที่กลายเป็นปีศาจแล้วเนี่ยมายืนดักเธอไว้จนนางเอกก็จำเป็นต้องวิ่งหนีเข้าไปในป่าจนเธอเองครับก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดก่อนที่ชายปริศนาชุดดำครับก็ได้เข้ามาช่วยมีโฮเอาไว้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่ อี พี นี้นั้นก็ตัดจบลงไป อี พี สอง ภาพเหตุการณ์ครับได้ตัดมาในอดีต หลังจากที่วอนจองนางเอกในชาติก่อน เห็นเด็กหนุ่มแต่ละคนครับถูกฝึกจนเหน็ดเหนื่อย เธอก็ได้แอบขโมยกุญแจครับเข้าไปช่วยหนุ่มทั้งสองคนนี้ให้หนีไปให้ได้ เพื่อให้พวกเขาครับได้ใช้ชีวิตแบบคนอื่นทั่วๆไป จนอาจารย์ฝึกก็รู้เข้าว่าทั้งสองคนนั้นหนีออกมาแล้วเนี่ยก็ได้สั่งให้สมุนของเขาไปตามทั้งคู่กลับคืนมา แต่วอนจองในช่วงเวลานั้นก็บาดเจ็บครับจากแผลในร่างกายของเธอจนสลบไป ในขณะที่พานกับคุณทันก็เลยต้องกลับมาฝึกที่นี่อีกครั้ง เพื่อพาวอนจองกลับมารักษาเรียกได้ว่าทั้งสองหนุ่มครับได้ถูกทำโทษอย่างหนักด้วยการเฆี่ยน จนบาดเจ็บหนักแล้วก็สลบไป วอนจองก็เลยรู้สึกผิดครับที่เป็นต้นเหตุทำให้ทั้งสองคนนี้ถูกทำโทษ และเธอเองก็รู้ตัวดีว่าอาจจะไม่ได้มาที่นี่อีกสักพักหนึ่งเพราะว่าเธอต้องทำหินปิดผนึกปีศาจแล้วจะกลับมาช่วยพวกเขาอีกครั้งหนึ่งให้ได้ ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของบาทหลวงหนุ่มโยฮันในตอนนี้กันบ้าง เขาได้เข้ามาที่บ้านของวอนมีโฮครับนางเอกของเรื่อง เพราะว่าตัวเขาในตอนนี้ได้ถูกส่งตัวมาเพื่อดูแลเธอโดยเฉพาะ เนื่องจากที่ว่าเขาครับมีฝีมือมากๆในการปราบปรามผีปีศาจไปทั่วทั้งโลก และในครั้งนี้นั้นโลกกำลังถูกกลืนกินโดยปีศาจอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคุณลุงคนนี้นั้นก็รู้ว่าวอนมีโฮครับคือหญิงสาวในคำทำนายที่อาจจะช่วยโลกนี้ได้ ในขณะที่ตัวนางเอกยังคงไม่รู้ตัวนะครับว่ามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในการรอคอยเธออยู่ ตัดกลับมาที่ปัจจุบันคุณลุงในตอนนี้ได้รับสายจากนางเอกที่โทรมาขอความช่วยเหลือ ให้ส่งรถไปให้ครับ แล้วชายชุดดำนั้นก็ได้โผล่ไปช่วยนางเอกอีกครั้งหนึ่งและได้เข้าต่อสู้กับปีศาจเลขา จนตัวเขาเองครับสามารถจัดการกับปีศาจตนนั้นได้อย่างง่ายดายจนชายชุดดำครับก็เดินเข้าไปใกล้ๆนางเอก แล้วบอกกับเธอไปว่าเจ้าจงอย่าหนีไปจากที่นี่โดยเด็ดขาด มันเป็นหนทางเดียวจะทำให้เธอรอดตายได้ แล้วตัวเขานั้นก็จากไป หลังจากที่เธอได้สติกลับคืนมาดีๆแล้วเนี่ยนางเอกก็ไม่รอช้าครับ เดินทางไปที่สถานีตำรวจในทันที พยายามจะอธิบายเรื่องของปีศาจแล้วก็ชายชุดดำนั้น ให้กับทางกรมตำรวจได้รับฟัง แต่กลับไม่มีใครครับเชื่อฟังคำพูดของเธอเลยแม้แต่คนเดียว นางเอกก็เลยโวยวายชุดใหญ่ ขอกลับไปที่บ้านของเธอในทันทีครับ แล้วก็แอบเรียกรถไปที่สนามบิน เพราะว่าเธอครับไม่ต้องการจะอยู่ในเกาะอันตรายบ้านี้อีกต่อไปแล้ว ในขณะเดียวกันนั้นเองก็มีชายปริศนาคนหนึ่งกำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างในรูปปั้นหิน ในขณะที่นางเอกในตอนนี้ก็รีบเดินทางมาที่สนามบินเพื่อกลับบ้าน แต่ในระหว่างนั้นสิครับก็มีสัตว์ประหลาดคล้ายๆกับหนอนเมื่อตอนต้นเรื่อง มันได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งและได้เข้าไปสิงสู่ในร่างของตำรวจคนหนึ่งแล้วตำรวจคนนั้นก็ไม่รอช้า เรียกตัวนางเอกไปที่โรงพักเพื่อบอกใครบางคนครับว่าให้เธออยู่ที่นี่ต่ออีกสักพักหนึ่งจะได้เป้า ซึ่งตำรวจอีกคนที่ถูกปีศาจสิงสู่เนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาที่โรงพักโดยมีท่าทางแปลกๆ มันได้มองไปที่แผลบนเนินอกของนางเอกครับ แล้วจัดการบีบคอตำรวจอีกคนจนบาดเจ็บไป นางเอกที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเลยสิครับ พยายามจะหาจังหวะในการหนีออกมาจากสถานีตำรวจให้ได้ โดยจัดการขโมยรถของคนแถวนั้นครับ เพื่อขับหนีออกไปในทันที โดยที่ตำรวจปีศาจในตอนนี้ก็จัดการกระโดดเกาะรถของนางเอกครับ มีการฉุดกระชากรากดึงกันไปมา จนในที่สุดแล้วรถของนางเอกนั้นก็เสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำไป โชคดีที่ว่าในตอนนั้นครับนางเอกไม่ได้เป็นอะไรมากเธอก็เลยจัดการรวบรวมกำลังที่ยังเหลืออยู่ลงจากรถในทันทีแล้ววิ่งไปหาที่ซ่อนซึ่งปีศาจตำรวจก็ได้ตามนางเอกไปแบบติดๆจนเกือบจะเจอเข้ากับเธอแล้วเจียวแต่แล้วครับชายชุดดำก็ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเธออีกครั้งหนึ่งและพุ่งตัวครับเข้าไปต่อสู้กับปีศาจตนนั้นเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้อย่างสูสีเลยก็ว่าได้แต่ทว่าในครั้งนี้นั้นชายชุดดำครับเขากลับเสียท่าซะเองถูกปีศาจครับจ้วงเข้าไปที่ท้องจนบาดเจ็บหนักแต่เขาเองก็ไม่เป็นอะไรมากและสามารถรวบรวมกำลังครับในการปราบปีศาจตนนั้นได้สำเร็จในที่สุดก่อนที่ชายชุดดำครับจะถามกับนางเอกไปว่านี่เธอจำอะไรไม่ได้เลยเหรอซึ่งนางเอกก็บอกกับเขาไปตามตรงครับว่าเขาต้องการให้เธอจำอะไรได้กันแน่และเมื่อเขาได้รู้ว่าตัวนางเอกครับไม่มีความทรงจำเก่าหลงเหลืออยู่เขาเลยผิดหวังเป็นอย่างมากแล้วเดินจากเธอไปในทันทีแต่นางเอกในตอนนั้นสิครับก็ยื้อเขาเก็บไว้เพื่อถามข้อมูลอะไรบางอย่างเพิ่มเติมจนเธอครับได้รู้ว่าสิ่งที่เจอเนี่ยมันคือปีศาจโลกีที่มันก็ถูกผนึกไว้ที่เกาะแห่งนี้ก่อนที่เธอจะถามไปว่าทำไมปีศาจพวกนั้นถึงไล่ตามเธอไม่เลิกล่ะชายชุดดำก็เลยบอกครับว่ามันคือชะตากรรมยังไงล่ะโดยพวกมันจะตามเธอไปทุกที่จนกว่าวาระสุดท้ายในชีวิตของเธอจะมาถึงก่อนที่ชายชุดดำคนนั้นครับจะจากนางเอกไปอีกครั้งหนึ่งตัดภาพมาที่ทางฝั่งของนักบวชโยฮันในตอนนี้กันบ้างเขาได้ตามหานางเอกครับจนเจอเข้าจนได้และได้เจอเข้ากับเศษซากของปีศาจที่ต่อสู้กับชายชุดดำเมื่อคืนนี้ด้วยแล้วชายชุดดำครับก็ได้เอาก้อนขี้เถ้าหลังจากที่จัดการกับปีศาจมาแล้วเนี่ยมาวางเรียงไว้บนเขาที่แสดงเห็นถึงจำนวนครับที่เขาได้จัดการกับปีศาจตั้งแต่ที่ทำงานนี้มาครับโดยชายชุดดำนั้นก็มีชื่อว่าพันเขาได้เข้าไปเยี่ยมคุณย่าที่รู้เรื่องราวในอดีตทั้งหมดและบอกว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นครับคือวอนจองจริงเธอจะมีเครื่องหมายส่องแสงออกมาจากตัวจนตัวเขาครับได้ไปเจอเข้ากับหลานสาวของคุณย่าที่เป็นนักเรียนนั้นจากโรงเรียนทำนาที่นางเอกสอนอยู่พอดีซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอคนนี้ครับจะไม่พอใจมากๆที่ชายชุดดำชอบมากินข้าวฟรีที่บ้านของเธอนักสักเท่าไหร่ก่อนที่ภาพจะตัดกลับไปที่นางเอกกันต่อได้เดินทางกลับมาที่บ้านพักโดยเธอเองครับก็ไม่วายโกรธคุณลุงเป็นอย่างมากที่ขัดขวางไม่ให้เธอนั้นกลับบ้านโดยคุณลุงเองก็อ้างว่านี่เป็นทางเดียวครับที่ทำให้ตัวของนางเอกรอดจากคุณอาคนนั้นให้ได้มันก็เลยบีบให้เธอจำใจนอนไปครับด้วยความกลัวจู่ๆชายปริศนาคนนั้นก็ปรากฏตัวอยู่ในห้องเธออีกครั้งหนึ่งโดยพานได้บอกกับนางเอกว่าปีศาจพวกนี้ครับมันอยู่ทุกที่และไม่สามารถนับจำนวนได้จริงๆครับว่าพวกมันมีกันอยู่เท่าไหร่โดยเขาเองได้ขอให้นางเอกซ่อนตัวเอาไว้จนกว่าที่เธอนั้นจะปลอดภัยจริงๆโดยนางเอกก็ได้บ่นกับเขาไปตามตรงว่าเธอนั้นใช้ชีวิตแบบนั้นไม่ได้หรอกแม่ของเธอในตอนนี้ก็จากไปแล้วคุณอาแท้ๆของเธอครับก็อยากให้เธอตายในขณะที่คุณพ่อก็ไม่เคยจะสนใจอยากให้เธอนั้นอยู่เงียบๆมาโดยตลอดเหมือนกับคุณแม่ที่จากไปแล้วมันก็เลยทำให้เธอในตอนนี้ค่อนข้างเจ็บปวดมากๆที่ไม่มีใครในชีวิตของเธอครับสนใจเธออย่างแท้จริงเลยนางเอกก็เลยขอให้ชายชุดดำคนนั้นมาทำงานกับเธอสิให้มาเป็นผู้อารักขาส่วนตัวซึ่งผลมันก็ปรากฏว่าชายคนนั้นครับจำใจเซ็นสัญญากับเธอเพื่อช่วยชีวิตเธอเอาไว้อย่างจำใจก่อนที่เขาครับจะแนะนำตัวให้กับนางเอกอย่างเป็นทางการว่าตนนั้นมีชื่อว่าพานครับซึ่งสัญญาที่นางเอกให้ทำก็คือการที่ให้นายพานครับช่วยปกป้องเธอจากปีศาจหนึ่งปีเต็มๆแลกกับเงินจำนวนมหาศาลและเมื่อสัญญาในครั้งนี้ได้เริ่มต้นนางเอกก็เลยบอกให้พานย้ายมาอยู่กับเธอที่บ้านในทันทีแต่ทว่าจู่ๆสิครับพานกลับเปลี่ยนใจ ไม่อยากจะทำสัญญากับนางเอกอีกต่อไปแล้ว มันก็เลยทำให้เธอครับพยายามจะรั้งเขาเก็บไว้ แล้วขอให้พานอยู่กับเธอในคืนนี้ก่อน เพราะว่าเธอเองก็กลัวปีศาจครับจนนอนไม่หลับโดยเมื่อพานได้เห็นนางเอกต้องกินยานอนหลับเข้าไปตลอดเนี่ยก็เลยเกิดความสงสารเธอขึ้นมาครับนอนเฝ้าเธอทั้งคืนเลยก็ว่าได้ จนเขาเองก็บังเอิญไปเห็นแผลที่บนเนินอกของเธอ มันก็เลยทำให้เขารู้ในทันทีครับว่าวอนมีโฮในตอนนี้คือวอนจองในอดีตชาตินั่นเอง ก่อนที่เช้าวันต่อมาก็ได้มาถึงนางเอกครับได้ตื่นขึ้นมาด้วยความสดใส จากการที่นอนเต็มอิ่มเมื่อคืนนี้ แล้วก็ได้พบว่าสัญญาที่เธอมอบให้กับพานเมื่อคืนนี้ครับเขาได้เซ็นมันไปเป็นที่เรียบร้อย ที่จะกลายเป็นผู้อารักขาของเธออย่างเป็นทางการ ซึ่งพานครับก็ได้กลับไปที่ภูเขาหินอีกครั้งหนึ่ง โดยเขาเองก็จดจำเรื่องราวของวอนจองในอดีตได้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ที่เขาเองครับ มีครั้งหนึ่งที่เคยกลายร่างกลายเป็นปีศาจแล้วจัดการเก็บวองจองโดยที่เขาไม่ทันตั้งใจ มันก็เลยทำให้พานรู้สึกผิดกับเรื่องนี้มาโดยตลอด และสัญญากับตัวเองว่าครับจะชดใช้กรรมที่เขาได้ก่อให้ได้เลยสักวันหนึ่ง ก่อนที่เรื่องราวใน อี พี นี้ครับก็ตัดจบลงอย่างเป็นทางการ ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในไอแลนด์ อี พี หนึ่งกับสองได้จบไปเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจสุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของตำนานปีศาจลึกลับโลกีที่เกาะแห่งนี้อย่างแน่นอน ที่จากคำให้การของพานและก็อีกใครหลายๆคน ได้มีการบอกเอาไว้ว่าปีศาจพวกนี้ถูกกักขังเอาไว้ในเกาะแห่งนี้เพียงแค่เกาะเดียว นี่ก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมปีศาจไม่เคยปรากฏตัวในเมืองหลวงของเกาหลีสักทีหนึ่งเพราะว่ามันถูกกักขังด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง และถ้ามันถูกกักขังครับ มันพวกนั้นก็คงอยากจะเป็นอิสระกันอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าเราคาดการณ์กันไม่ผิดครับ การที่ปีศาจพวกนั้นเพ่งเล็งไปที่ตัวของนางเอก นี่ก็เลยหมายความว่าตัวของวอนมีโฮนั้นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญครับในการปิดผนึกอะไรบางอย่างปลดปล่อยให้ปีศาจพวกนั้นกลายเป็นอิสระก็เป็นได้ ไม่เช่นนั้นแล้วมันจะตามล่าเธอไปทำไมกัน แสดงว่าวอนจองในชาติที่แล้วครับจะต้องทำอะไรบางอย่างกับปีศาจพวกนั้นไปเป็นแน่ นี่ก็เลยบีบให้ชะตากรรมในชาตินี้ของนางเอกนั้น จะต้องพบเจอกับสิ่งที่เธอไม่คิดว่าจะเจอเลยครับ ก็คือพวกปีศาจเรียกได้ว่าเป็นคนที่น่าสงสารจริงๆ นอกจากจะเจอเรื่องในครอบครัวที่ค่อนข้างหนักมาแล้ว ยังต้องมาหนีเอาชีวิตรอดจากพวกปีศาจที่ว่าพวกนี้อีก ในขณะที่ทางฝั่งพระเอกในตอนนี้ครับ ที่เขาเคยมีความทรงจำทำร้ายวอนจองในชาติที่แล้วเนี่ย เพราะว่าเขาได้กลายร่างกายเป็นปีศาจและควบคุมตนเองไม่ได้ เหตุการณ์แบบนี้ครับมันหมายความว่ายังไงกันแน่ อย่าบอกนะครับว่าการที่พระเอกเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจเดมันอาจจะมีช่วงที่เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้หรือเปล่า และเหตุการณ์แบบนั้นครับจะเกิดขึ้นมาอีกหรือไม่ เพราะถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงครับชะตากรรมของนางเอกในตอนนี้อาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วก็ได้ เพราะเราก็ไม่อาจจะคาดเดาได้ใช่ไหมล่ะครับ ว่าตัวของพานั้นจะกลายร่างกายเป็นปีศาจอีกเมื่อไหร่ และเมื่อเวลานั้นมาถึงประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยเดิมก็ได้ ว่าแต่บทสรุปเรื่องราวของเกาะปีศาจที่ว่านี้ครับจะมีจุดจบอย่างไรกันแน่ชะตากรรมในชาตินี้ของนางเอกครับจะนำพาเธอไปสิ้นสุดที่ตรงไหน ถ้าเราคนดูอยากรู้คำตอบ คงจะต้องไปติดตามชมกันต่อครับใน ไอแลนด์ อี พี ต่อไป อี พี ที่สาม แล้วก็ อี พี ที่สี่ครับที่ได้ใครเราฟังสรุปในเรื่องตอนต่อไปจากพวกเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราเอาไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีคลิปใหม่มาลง เพื่อนๆได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลย กด Subscribe กันไว้ได้เลยครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กับแอดมินและก็ทีมงานคนละหนึ่งไลค์มันจะเป็นกำลังใจอย่างมากครับให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไป มากๆเลย ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะ และสุดท้ายจริงครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟัง YouTube และเบื่อหน่ายการมีโฆษณาขึ้นมาคั่นตลอด อย่าลืม YouTube Premium ราคาถูกของแอดมินกันด้วยล่ะ เพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ เมื่อสมัครแล้วโฆษณาที่สุดแสนจะกวนใจ จะไม่เคยปรากฏให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย ส่วนใครที่เป็นสายฟังเพลงครับชอบทำจอเล็กปิดหน้าจอก็ทำได้ด้วย และใครที่มีโปรเดิมอยู่ก็สามารถย้ายค่ายมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยนะครับ สนใจสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ หรือว่าแอดมาที่ไลน์แอดมุมบนหน้าจอครับแอด MORBLE ร้านนี้แอดมินช่องเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยสำหรับวันนี้นั้นก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ